วัยรุ่นสายทำกินนะครับ อย่าพลาดดูคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหน ใช้เงิน100เดียว100เดียวแม่งโคตรเสียวได้เลยนะครับรีโวกระบะสายทำกิน ใครเอาเดี๋ยวแต่งให้พร้อม ติดคอกก็ได้ ติดเพลาก็ได้ใส่อะไรได้หมดเลย โคตรสวยจริงๆ ดูรอบคัน100เดียวก็เฟี้ยวได้100เดียวก็เสียวได้ วัยรุ่นอยากเอาไปทำกินรายได้วันละเป็นหลายพันวันละหมื่นนะครับ เอาไปเลยคันนี้โปรเด็ดเด็ดแถมคอกแถมเพลาจัดทรงลงล้อ100เดียวกล้วยโฮมคาร์จัดหนักจัดเต็ม ดู โอ้โห ล้อแม็กโคตรเท่อะยางใหม่แม็กใหม่ สีสวยสีเงาเดิมๆทั้งคัน บอดี้อย่างที่บอกเลยว่า จัดมาให้เรียบร้อย จัดทรงมาให้แล้วนะครับ โอ้โห แม็กโคตรสวยแชสซีเดิมๆ คันนี้ใครเอานะ ติดคอกก็ได้ คอกเตี้ย คอกสูง ตู้ทึบ ตู้แห้ง ติดให้ฟรีนะครับ โอ้โห สวยจัดๆเลยรีโวนะครับ แอร์แบ็กคู่ ไม่มีที่ติน็อต ไม่มีแกะ ไม่มีไข ไม่มีขยับแน่นอน ลองมาดูรอบคันกันให้ครบไปเลยว่า สวยแค่ไหนนะครับ โอ้โห สุดจริงๆ นี่ดูเม็ดอาร์คตะเข็บข้างเดิมทุกจุดเลย ไม่เคยเฉี่ยว ไม่เคยชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ขายแต่รถสวย รถดี รถถูก ขายโคตรถูกจริงๆ โครงสร้างด้านขวากันบ้างนะครับ เหมือนกันทุกจุดเลยนะครับ รถที่เราขายต้องสวยนะครับ ต้องไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำโคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันให้ครบเลย โอ้ข้างในใหม่เอี่ยมไม่120,000โอ้โห ดูคันนี้ โคตรสุดอะแอร์แบ็กคู่นะครับ มีจอด้วยไปดูเครื่องกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห นี่ห้องเครื่องนะครับ ต้องสวยจัดต้องเดิมสุดเลยนะครับ ดูทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ นี่ ไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน คานเดิมเดิมทุกจุดเลยนะครับ LR อยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ดูคานด้านข้าง เบรก ABS น็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับดูซุ้มเดิมๆนะครับ ข้างเครื่องแห้งๆนะครับ ดูกันให้ชัดๆเลยนะครับ น้ำยาหม้อน้ำมีครบ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ทุกจุดเลยแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับ และอย่างที่บอกว่าน็อตเดิมทุกจุดเลยนะครับ ข้างเครื่องทุกจุดเดิมๆสนิทเลยฝากระโปรงเดิมโรงงานตาไก่อยู่ครบทุกจุด ใครกำลังมองหารถสวยรถดี รถถูกพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้รีโวหน้าล็อกโคแล้ว โอ้โห100เดียว ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ และตลอดสัญญาอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นโคตรถูกอ่ะ